สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความหรูหรา พลังและความสมบูรณ์แบบของนวัตกรรมทางการเกษตรยุคใหม่ กับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากแชมป์ 2026 แชมป์ YTO 604 สีแดง สัญลักษณ์แห่งพลังความสง่างามและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำในทุกมิติ เมื่อประตูโชว์รูมสุดหรูค่อยๆ เปิดออกแสงไฟสีทองอบอุ่นส่องสะท้อนกับพื้นหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ ความเงางามของแทรกเตอร์สีแดงสดเปล่งประกายราวกับอัญมณีแห่งความแข็งแกร่ง เสียงเครื่องยนต์ที่นิ่งแต่ทรงพลังสะท้อนความมั่นใจและความเป็นมืออาชีพของแบรนด์แชมป์ที่ทุกคนไว้วางใจ พื้นโชว์รูมขาวมันวาวสะท้อนเงาของตัวรถได้อย่างสมบูรณ์แบบ แสงไฟ VIP ที่เรียงรายรอบคันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ท่ามกลางงานเปิดตัวระดับโลกในสไตล์ลักชัวรี่ยุโรป ทุกเส้นสายทุกมุมมองถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างพลังและความสง่างาม แชมป์ YTO 604 รุ่นปี 2026 ไม่ใช่เพียงแค่แทรกเตอร์ธรรมดา แต่มันคือผลงานศิลปะทางวิศวกรรม ที่หลอมรวมความแข็งแรงความฉลาดและความประณีตไว้ในคันเดียวด้วยเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูง ระบบเกียร์ทันสมัยและโครงสร้างที่ออกแบบให้ทนทานต่อทุกสภาพงานเกษตร เมื่อมองจากด้านหน้าไฟหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกเฉียบคมเหมือนสายตาเหยี่ยวที่พร้อมทะยานไปข้างหน้า สัญลักษณ์แชมป์สลักอย่างเด่นชัดกลางกระจังหน้า สื่อถึงความภาคภูมิใจและคุณภาพระดับสากล ด้านข้างตัวรถออกแบบอย่างมีสัดส่วนที่ลงตัว แผงเหล็กสีแดงเคลือบเงาให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน เส้นโค้งของตัวถังสะท้อนความล้ำยุคและเทคโนโลยีขั้นสูง เสริมด้วยล้อขนาดใหญ่ที่พร้อมลุยทุกสภาพพื้นที่อย่างมั่นใจ ด้านหลังออกแบบให้มีความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ระบบเชื่อมต่ออุปกรณ์การเกษตรใหม่ล่าสุดถูกติดตั้งไว้อย่างเป็นระเบียบ ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด Smart Power Smart Future พลังอัจฉริยะเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ในขณะที่ไฟสีทองส่องลงบนพื้นสีขาว แสงสะท้อนกระทบกับโลโก้แชมป์อย่างงดงามเสียงบรรยากาศภายในโชว์รูมเต็มไปด้วยความเงียบสงบแต่ทรงพลัง ราวกับกำลังเชิญทุกสายตาให้มองดูแทรกเตอร์คันนี้อย่างเคารพ เบาะนั่งภายในถูกออกแบบให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ วัสดุระดับพรีเมียมที่ใช้ในห้องโดยสารให้สัมผัสนุ่มหรู ราวกับนั่งอยู่ในรถยนต์ระดับหรูชั้นนำของโลก หน้าจอควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ ตอบสนองได้รวดเร็วและใช้งานง่าย ทุกส่วนของแทรกเตอร์คันนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของแชมป์ที่ไม่หยุดพัฒนาเพื่อเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความแรง ความหรูและความมั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นงานในไร่ทำนาหรือภาคอุตสาหกรรมหนัก แชมป์ YTO 604 พร้อมที่จะเป็นคู่หูที่ทรงพลังที่สุดของคุณ ในโชว์รูมหรูแห่งนี้พื้นที่รอบตัวสว่างไสวด้วยแสงสีทองนุ่มนวล พื้นหินอ่อนขาวสะท้อนประกายแสงราวกับกระจก ทุกมุมมีความสมมาตรและสมบูรณ์แบบ เสียงเครื่องยนต์ที่ก้องกังวานเบาๆผสมผสานกับกลิ่นใหม่ของเหล็กและเทคโนโลยี กลายเป็นบรรยากาศที่ยากจะลืม แชมป์ไม่ได้เพียงแค่สร้างแทรกเตอร์ แต่สร้างประสบการณ์แห่งความภาคภูมิใจ ให้กับทุกคนที่ได้สัมผัส YTO 604 รุ่นใหม่นี้คือผลงานที่สะท้อนจิตวิญญาณแห่งการพัฒนา ความทนทานและความสง่างามในแบบที่ไม่มีใครเหมือน ลองหลับตาแล้วจินตนาการว่า คุณกำลังเดินอยู่บนพื้นหินอ่อนสีขาวสะอาดในโชว์รูมระดับ VIP เสียงไฟส่องสว่างกระทบกับตัวรถสีแดงเงาวับอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกแสงทุกเงาสะท้อนความหรูหราเหนือระดับเหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าผลงานศิลป์แห่งอนาคต และเมื่อคุณเปิดเครื่อง เสียงเครื่องยนต์คำรามอย่างมั่นคงแต่เรียบหรู ราวกับกำลังบอกว่า พร้อมแล้วสำหรับทุกภารกิจที่รออยู่ข้างหน้า แชมป์ YTO 604 ปี 2026 สีแดง พลังแห่งอนาคตความงามแห่งเทคโนโลยีและความภาคภูมิใจของผู้ใช้ทั่วโลก สุดยอดแทรกเตอร์ระดับพรีเมียมที่รวมความแข็งแกร่งความล้ำยุคและดีไซน์ที่หรูหราเหนือระดับในคันเดียว นี่คือแชมป์ YTO 604 The Red Power of 2026 พลังแห่งความหรูหราและความเป็นผู้นำที่ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความหรูหรา พลังและความสมบูรณ์แบบของนวัตกรรมทางการเกษตรยุคใหม่ กับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากแชมป์ 2026 แชมป์ YTO 604 สีแดง สัญลักษณ์แห่งพลังความสง่างามและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำในทุกมิติ เมื่อประตูโชว์รูมสุดหรูค่อยๆ เปิดออกแสงไฟสีทองอบอุ่นส่องสะท้อนกับพื้นหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ ความเงางามของแทรกเตอร์สีแดงสดเปล่งประกายราวกับอัญมณีแห่งความแข็งแกร่ง เสียงเครื่องยนต์ที่นิ่งแต่ทรงพลังสะท้อนความมั่นใจและความเป็นมืออาชีพของแบรนด์แชมป์ที่ทุกคนไว้วางใจ พื้นโชว์รูมขาวมันวาวสะท้อนเงาของตัวรถได้อย่างสมบูรณ์แบบ แสงไฟ VIP ที่เรียงรายรอบคันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ท่ามกลางงานเปิดตัวระดับโลกในสไตล์ลักชัวรี่ยุโรป ทุกเส้นสายทุกมุมมองถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างพลังและความสง่างาม แชมป์ YTO 604 รุ่นปี 2026 ไม่ใช่เพียงแค่แทรกเตอร์ธรรมดา แต่มันคือผลงานศิลปะทางวิศวกรรม ที่หลอมรวมความแข็งแรงความฉลาดและความประณีตไว้ในคันเดียวด้วยเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูง ระบบเกียร์ทันสมัยและโครงสร้างที่ออกแบบให้ทนทานต่อทุกสภาพงานเกษตร เมื่อมองจากด้านหน้าไฟหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกเฉียบคมเหมือนสายตาเหยี่ยวที่พร้อมทะยานไปข้างหน้า สัญลักษณ์แชมป์สลักอย่างเด่นชัดกลางกระจังหน้า สื่อถึงความภาคภูมิใจและคุณภาพระดับสากล ด้านข้างตัวรถออกแบบอย่างมีสัดส่วนที่ลงตัว แผงเหล็กสีแดงเคลือบเงาให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน เส้นโค้งของตัวถังสะท้อนความล้ำยุคและเทคโนโลยีขั้นสูง เสริมด้วยล้อขนาดใหญ่ที่พร้อมลุยทุกสภาพพื้นที่อย่างมั่นใจ ด้านหลังออกแบบให้มีความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ระบบเชื่อมต่ออุปกรณ์การเกษตรใหม่ล่าสุดถูกติดตั้งไว้อย่างเป็นระเบียบ ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด Smart Power Smart Future พลังอัจฉริยะเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ในขณะที่ไฟสีทองส่องลงบนพื้นสีขาว แสงสะท้อนกระทบกับโลโก้แชมป์อย่างงดงามเสียงบรรยากาศภายในโชว์รูมเต็มไปด้วยความเงียบสงบแต่ทรงพลัง ราวกับกำลังเชิญทุกสายตาให้มองดูแทรกเตอร์คันนี้อย่างเคารพ เบาะนั่งภายในถูกออกแบบให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ วัสดุระดับพรีเมียมที่ใช้ในห้องโดยสารให้สัมผัสนุ่มหรู ราวกับนั่งอยู่ในรถยนต์ระดับหรูชั้นนำของโลก หน้าจอควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ ตอบสนองได้รวดเร็วและใช้งานง่าย ทุกส่วนของแทรกเตอร์คันนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของแชมป์ที่ไม่หยุดพัฒนาเพื่อเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความแรง ความหรูและความมั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นงานในไร่ทำนาหรือภาคอุตสาหกรรมหนัก แชมป์ YTO 604 พร้อมที่จะเป็นคู่หูที่ทรงพลังที่สุดของคุณ ในโชว์รูม